เดอะสตาร์คนต่อไป ToomTam ตูมตาม ToomTam
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นีออนเสื้อนีออนสวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดี
ครับ
ยเสื้อหวานน่ะ
ครับสวัสดีครับ
เสื้อหวาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตูมตามเชิญตรงกลางเลยครับ
โอ้ยนี่เจอตั้งแต่เล่นละครตอนเด็กๆเลยนะ
โอ้ไม่ใช่ครับ
ว่าสิ นี่ชีวิตเปื้อนฝุ่นไอ้ป๋อง
ครับผม
น่ารักมาก
<laughs> ไม่ใช่ครับ
ไม่คิดเลยว่าโตขึ้นจะผอมลงขนาดนี้เนาะ
นั่นไงไม่หยุดด้วย
คนละคน
ครับคนละคนครับ
นี่ตูมตามเดอะสตาร์ไหนแฟนคลับตูมตามเดอะสตาร์อยู่ไหนอะตูมตาม
ครับ จุ๊บจ้าจุ๊บจ้า โน่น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 
สวัสดีครับ
ด้วย
ค่ะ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 
นี่ กรี๊ดแล้วช่วยยกป้ายด้วยอะไรด้วยโอเคนะตูมตามมีอะไรอยากจะพูดกับแฟนๆที่จะได้ยกป้ายให้เราครับ
ครับ ก็ วันนี้เราก็มาร่วมกันทำบุญแหละนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่า ผมรักทุกคนอยู่แล้วครับแล้วก็เราให้ความรักซึ่งกันครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นแล้วก็ อยากให้ตอบแทนด้วยความรักด้วยการมาร่วมทำบุญด้วยกันเยอะๆดีกว่าครับผม
นาน
นะฮะ
โอ้
ทำบุญให้กับมูลนิธิเด็กโรคหัวใจ
ใช่ค่ะ
ก็เอาใจไปด้วยกันเลยละกัน
ครับ ถูกต้องครับ
มา
เสื้อตูมตามสีหวานมากอันนี้เป็นนีออนเป็นสีนีออนสีชมพู
ครับ
เดี๋ยวจะถอดให้เลย
ได้เลยเอาละตูมตามก็เริ่มที่ 5,000 บาทค่ะ 5,000 ค่ะ
5,000 บาท
10,000 ค่ะ 15,000 ค่ะ 20,000ค่ะ
25,000ตรงนั้นด้วยเมื่อกี้เห็นอย่าเพิ่งเอาลง
30,000ค่ะ 35,000ค่ะ
โอ้ยเร็วมาก 40,000
40,000 40,000 40,000 40,000มีอีกไหมคะ
มีไหมคะ
40,000แล้ว 45,000
45,000 ค่ะ
โอ้โห
ครับ
คุณพระอีกค่ะอีก
ว้าว
50,000
ค่ะ
มาอีกมาอีกมาอีก
ต่อเนื่องค่ะต่อเนื่องค่ะ
มาอีกมาอีก
กำลังได้บุญเลยค่ะกำลังได้บุญเลยค่ะเร็วค่ะ
50,000แล้ว 50,000
มีไหมครับ
กำลังอิ่มบุญกันเลยนะคะทำไมชะงักไปแล้วคะ อ่ะคุณคะ
มาถึงนี่แล้วไง
สภาพอารมณ์มากค่ะ
50,000ถึงนี่แล้วจะถึงคอหอยแล้ว50,000 50,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
หนึ่ง
ผ่อนเดือนละหมื่นก็ได้ค่ะ
ผ่อนเอาไทยละแก
ผ่อนกับ A to Z ค่ะ เดี๋ยวทำเรื่องไงคะ
ห้าเมื่อกี้50,000คนไหนคะ50,000คนไหนนะคะโอ้
ว้าว
50,000 บาทครั้งที่
สองค่ะ
สอง 55,000ค่ะ55,000 ค่ะ
โอ้ตายน้ำตาไหลค่ะขอบคุณนะคะ
55,000ครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
พี่หนุ่ย60,000ค่ะ 55,000 ค่ะ
55,000 ครั้งที่หนึ่ง
อย่าเพิ่งนับสิคะ
เอาสู้ไหมคะสู้ไหมคะ
6ไหมคะ6เถอะค่ะอีก 5,000 เอง
ใช่
มันไม่ได้มากมายนะคะ
สีเสื้อชมพู ชมพูเหมือนกันเลย same same pink มาแล้ว
คุณคะอะไรนะคะ
same same pink ไง
same same pink ได้
ไอ้ดอกฝรั่งเลย
อะไรคะ
อะไรอะไรอะไร60,000 60,000
60,000ครับผม ว้าว
65,000ไหมคะ
65,000
ไม่ค่ะ
65,000
same same color นะคะ
เร็ว
65,000ไหมคะ เมียเช่ามากเลยค่ะภาษาอังกฤษดิฉัน คุณแม่อุตส่าห์ส่งเรียนโรงเรียนดีๆ
อ้าว60,000เท่าไหร่ละ 60,000นะ
ฮะ
65,000
65,000 มะ
65,000ครับ
65,000
65,000 70,000 ไปเลย คือถ้า
65,000
65,000 มันถอนยากไงคะ 70,000 เถอะค่ะ
เออ
กลม
เราไม่มีทอนด้วย
ๆใช่มันต้องหย่อนตู้นะคะ
เราก็ต้องทอนยังไงค่อยเป็นพัน 65,000 ครั้งที่
หนึ่ง
1 65,000 ครั้งที่
มีอีกไหมครับ
2
ได้เคลือบสีรถแพงกว่านี้นะคะ
70,000 ครับผมเย้ขอบคุณมากครับ
น้ำตาไหล
เอาสิ 70,000 จ้า
แฟนคลับน้องตูมค่ะ
70,000อ๋อนี่แฟนคลับเลยเหรอ
แฟนคลับน้องตูมคุณแม่นะคะ
ครับผม เดี๋ยวจะลงไปก่อนนะครับ
7เอาลงไปก่อนเลยเหรอ
ลงไปก่อนนะ100,000เลยนะคะ
ว้าย
อย่าอยู่ที่
มีอีกไหมครับ
70,000 บาทครั้งที่1
โอ้สูงมาก
70,000 บาทครั้งที่2 70,000 บาทครั้งที่3ค่ะ
เชิญคุณแม่ค่ะ
ขอบคุณครับ
70,000 บาท
เอาเลยประคองเลยประคองไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้คุณแม่คะ ทางเรารับเน็ตนะคะคุณแม่
นี่โอ้
คุณแม่ดูดีดูเป็นผู้มีบุญมากเลยค่ะแม่คะอิ่มบุญเลยนะคะคุณแม่
ตายตาย แหมเขาให้เงินเราเราใหญ่เลยนะสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
ครับ
พี่ปุ๋มนะคะแฟนคลับตูมตามนะคะ โอ้โหมีแอบสั่นเล็กน้อยอันนี้ต้องการแค่เสื้อหรือว่าต้องการอ้อมกอดด้วยคะ
เบาๆไหมคะ
ยังไงก็ได้ ตักบาตรอย่าถามพระจัดไปอย่าให้เสีย
โอ้
ขอบคุณครับ
ชอบอ่ะยังไงก็ได้แต่ก่อนไม่ปล่อยเลย เสื้อถอดเลยเรามาช่วยเดี๋ยวเซ็นด้านล่างนะคะ
พี่ปุ๋มรบกวนดึงเสื้อเชิ้ตข้างในด้วยค่ะค่ะค่ะเราจะเกาะบุญนี้กันไปนะคะกับพี่ปุ๋มนะคะ
เฮ้ยเป็นถวายสังฆทานเลยอ่ะ
พี่ปุ๋มไม่ได้เกาะค่ะ
นี่ เขาไม่ได้บวชเกาะชายผ้าเหลืองเลยอะไรบ้า
จะได้ไปด้วยเราอนุโมทนา
อ๋อเหรอ
พี่ปุ๋มไม่อยากมองหน้าดิฉันค่ะ ก็เซ็นดีไหมคะพี่ปุ๋มอยากให้เซ็นตรงไหนคะสาบเสื้อหรือว่าตรงแขนหรือยังไงดีคะ
เดี๋ยวเซ็นด้านล่างเซ็นด้านล่าง ตรงไหนเดี๋ยวเลือกกันเลยเอาล่ะขอเสียงปรบมือให้กับพี่ปุ๋มและตูมตาม
เดี๋ยวไปตกลงกันนะคะเดี๋ยวเซ็นทางด้านหลัง
เดี๋ยวเซ็นด้านล่างเดี๋ยวเซ็นด้านล่างเชิญเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ไปด้วยกันเลยนะจ๊ะไปเซ็นจ้ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ไปตกลงที่เซ็นกันเลยนะคะ
จ้ะ ต่อสิต่อโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ต่อไป
โอ้ยเงยหน้าไปเจอเขาพอดีเลย
แล้วคุณพ่อเขาจะมาไหมอ่ะ เธอ เดี๋ยวตูมตามเธอก็กรี๊ดแกนท่อม